ครับคือผมคิดว่าเรื่องความ การตั้งคำถามถึง 15 โครงการนะครับที่เราได้มีการตรวจสอบในเบื้องต้นเนี่ยผมคิดว่าหลายคนก็น่าจะเห็นถึง ข้อวิพากษ์วิจารณ์หรือว่าคำถามพอสมควรแล้วนะครับ ตามขั้นตอนทางกฎหมายเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือทาง 10 โครงการที่ถูกบรรจุในร่างพรบงบ69เนี่ยก็จะถูกเสนอมาที่สภาผู้แทนราษฎรสภาก็ต้องพิจารณาวาระหนึ่งต่อด้วยชั้นกรรมาธิการดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่สายเกินไปนะครับที่สส จะสามารถมีมติในการปรับลดงบประมาณในส่วนที่ไม่จำเป็นหรือว่าตัดโครงการที่ไม่สมเหตุสมผลออกได้ เพียงแต่สิ่งที่ผมเองคาดหวังจะได้จากการประชุมบอร์ดผู้บริหารสภาเมื่อวานเนี่ย คือสัญญาณหรือว่ามติยืนยันจากทางหน่วยงานที่มีการของงบประมาณเองนะครับว่าหลังจากฟังข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการหรือว่าข้อทักท้วงของคณะกรรมาธิการหรือของประชาชนแล้วเนี่ยทางหน่วยงานเองเนี่ย มีความเห็นว่าต้องการจะยุติการเดินหน้าโครงการอะไรบ้างนะครับ คืออย่างที่บอกคือถึงแม้ว่าสสและกรรมาธิการวิสามัญสามารถปรับลดได้ในอีก 1-2 เดือนข้างหน้า ตามกระบวนการเนี่ยแต่ผมคิดว่าการมีสัญญาณยืนยันจากหน่วยงานเจ้าภาพเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ต่อการทำให้กรรมาธิการนั้นสามารถตัดได้ง่ายขึ้นรวมไปถึงเป็นการทำสัญญาประชาคมว่าถึงแม้กรรมาธิการอาจจะมีการปรับลดไปแล้วในอนาคตเนี่ยจะไม่มีการโอนงบประมาณส่วนอื่นเพื่อมาโปะโครงการดังกล่าวนะครับเหมือนกับที่เคยเกิดขึ้นกับโครงการการออกแบบอาคารที่จอดรถมูลค่า100 กว่าล้านบาทนะครับที่เพิ่งเกิดขึ้นจากการโอนงบ67ที่เหลือเนี่ยมาใช้สำหรับโครงการนี้ทั้งที่ไม่ได้มีอยู่ในเอกสารงบประมาณนะครับก็เป็นที่น่าเสียดายว่าไม่มี คำยืนยันหรือว่าท่าทีดังกล่าวออกมาแต่ผมก็ฝากไว้เป็นข้อสังเกตและผมคิดว่าสำคัญ ถ้าเราไปย้อนฟังการประชุมกรรมาธิการเนี่ยจะเห็นว่าคุณปฏิพัฒน์ได้ตั้งคำถามไว้ในห้องซึ่งไม่มีคำตอบว่าตกลงแล้วเนี่ยต้นกำเนิดของโครงการเหล่านี้เนี่ยที่สังคมตั้งคำถามเนี่ยมันเป็นโครงการที่ข้าราชการชงกันขึ้นมาตามลำดับหรือว่าความจริงแล้วมันเป็นนโยบายจากฝ่ายการเมืองก็คือทางประธานหรือรองประธานสภาที่รับผิดชอบแต่ละสำนัก การที่ข้าราชการไม่ตอบเนี่ยผมคิดว่ามันก็เป็นการบ่งบอกได้แบบหนึ่งว่าโครงการเหล่านี้คงมีต้นกำเนิดมาจากผู้บริหารจากฝ่ายการเมือง